สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mali Love Tarot Channel นะคะ วันนี้มารีมีคลิปเป็นคลิป Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่มีชื่อว่าคำถามที่จะตอบว่าใช่หรือไม่ใช่เท่านั้นนะคะ วันนี้เราจะมาฟันธงกันนะคะ กับสิ่งที่คุณต้องการหาคำตอบว่าจะใช่หรือไม่ใช่นะคะ โดยมารีจะมี หก หมายเลขมาให้ทุกคนได้เลือกกันนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ อย่างตัวอย่างคำถามก็อย่างเช่นเราจะถามว่า เอ่อ งานที่เสนอไปจะผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ เอ่อ เอกสารที่ยื่นขอกู้ไปอย่างเงี้ยนะคะ จะผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ เอ่อ ความสัมพันธ์ระหว่างคนคนนี้จะได้พัฒนาหรือไม่ได้พัฒนาเดิมไม่ได้พัฒนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเราลองมาเช็คกันนะคะ กับ หก หมายเลขนี้นะคะ ถ้าเลือกได้แล้วมารีจะไปเริ่มอ่านคำทำนายจากหมายเลขที่หนึ่งนะคะ อ่า สอง สาม สี่ ห้า แล้วเราจะเรียงตามไปเนาะ มีหกคำ มีหกคำถามนะคะ ถ้าคนที่มีคำถามที่อยากรู้หลายๆคำถามมารีก็ ก็สามารถที่จะเขียนไว้นะคะ คำถามไว้ได้เลยนะคะ แล้วเราจะไปเช็คกันนะคะ เราจะไปหาคำตอบกันนะคะ อ่ะ เรามาดูซิว่าคำถามของคุณนั่นคือใช่หรือไม่ใช่นะคะ ขอสามใบนะคะ สำหรับคุณกองที่หนึ่ง คำถามของคุณใช่หรือไม่ใช่ อืม ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เลยเนาะ อ๋อ โอเคค่ะ คำตอบของคุณก็คือใช่นะคะ สิ่งที่คุณคิดไว้สมหวังอย่างแน่นอนจ้า ยินดีด้วยนะจ๊ะสำหรับคนกองที่หนึ่งค่ะ รวดเร็วนะคะ ไปต่อกับคนกองที่สองเลยนะจ๊ะ คำถามของคุณนะคะ ขอสับให้ก่อน คำถามของคุณนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะ แล้วก็ตั้งคำถามให้ชัดเจนนะคะ คำถามของคุณจะใช่หรือไม่ใช่ มารีจะเช็คให้ เป็นตัวแทนในการเช็คคำถามคำตอบให้กับคุณนะคะ คำตอบของคุณกองที่สองก็คือ คำตอบ เอ่อ คุณได้ไพ่ The Tower แล้วก็ The Chariot นะคะ คำตอบของคุณก็คือ yes ค่ะ ดีใจด้วยนะคะ รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบคุณตั้งตารอนะคะ ตั้งตารอแล้วแบบมันจะมาแบบฉับพลันเลยนะคะ คำตอบของคุณที่จะได้รับนะคะ มาอย่างรวดเร็วเลยนะคะ แหมเก็บไว้ความลับไปตั้งนานนะคะ บางทีอาจจะเป็นแบบว่าความรักความรู้สึกอะไรที่เขาเก็บไว้นะคะ เดี๋ยวคุณก็จะได้รู้ แล้วคำตอบมันก็คือใช่นั่นเองนะจ๊ะ ยินดีด้วยกับคุณกองที่สองนะจ๊ะ เอาไปต่อกับคุณกองที่สามเลยจ้า ไม่รีรอนะคะ คำถามที่สามของคุณนะคะ คุณจะถามว่าอะไรนะคะ ถ้าเป็นมารีนะ ถ้าได้เลือกอย่างเงี้ยมารีแบบเขียนไว้เลยหกคำถาม แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เล่นนะคะ มารีก็ปล่อยจิตว่างๆให้คุณได้ถามนะคะ ให้ดึงดูดกับคำถามของคุณนะคะ อ่า ของคุณกองที่สามนะคะ เราไปเช็คกัน อืม มารีขอเป็นตัวแทนในการเลือกไพ่ให้กับคุณกองที่สาม ไพ่ของคุณค่อนข้างโหดเลยทีเดียวนะคะ อ๋อ มันมีความลังเลอยู่นะ มันมีความ ห้าสิบห้าสิบ แต่ว่ามันอาจจะต้องพยายามนิดนึงนะคะ แต่ความสำเร็จมาหาคุณแน่นอนนั่นก็คือ The Sun ขึ้นนะคะ ชัวร์ค่ะ คำตอบก็คือ yes นั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณต้องการมากๆเลย สิ่งที่คุณคิดมากเรื่องนี้เกี่ยวกับความรักนะคะ คำตอบของคุณก็คือใช่จ้า อือหือ อาจจะถามว่า คำถามของคุณอาจจะเป็นแบบคำถาม สิบแปด บวกด้วยนะ มาริอยากบอกเลย ขอบคุณกองที่สาม <laughs> จะได้กินไหมอะไรเงี้ย ได้กินจ้ะ ขอบคุณกองที่สี่นะคะ อ่า คุณกองที่สี่ มาริขอเป็นตัวแทนในการเลือกไพ่ให้กับคุณนะคะ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานนะคะ แล้วก็ถามคำถามให้ชัดเจนนะคะ ขอเป็นตัวแทนในการเลือกไพ่ให้นะคะ คำตอบของคุณจะออกมา yes หรือ no นะ อืม มีความลังเลสงสัย ขออภัยนะคะ ขออีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม คำตอบคุณจะค่อนข้างมาช้านะคะ เพราะว่ามันเกิดการลังเลสงสัยอะไรกันเกิดขึ้นนะคะ ขนาดไพ่ยังไม่ค่อยจะแน่ใจเลยนะคะ อืม คำตอบของคุณก็คือใช่ค่ะ มีความสมหวังแน่นอนนะคะ Judgment เกิดขึ้นนะคะ อืม มันมีการเป่าประกาศในการตัดสินใจเกิดขึ้นนะคะ อ่า แต่ว่าความสุขสมหวังในครั้งนี้มันจะต้องมีการพูดคุยแล้วก็เคลียร์กันให้ชัดเจนนะคะ มันถึงจะสำเร็จนะคะนะ โอเค ขอบคุณมากสำหรับคุณกองที่สี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกับคุณกองที่ห้านะคะ สำหรับคุณกองที่ห้านะคะ จะเป็นยังไงบ้าง คุณจะสำเร็จสมหวังคำตอบของคุณจะมาแบบ yes หรือ no นะคะ มารีจะเป็นตัวแทนในการเลือกไพ่ให้กับคุณกองที่ห้านะคะ The World นะคะ อืม Hermit The Sun ค่ะ คำตอบของคุณก็คือ yes นะคะ ใช่จริงแท้แน่นอนสำหรับคุณกองที่ห้านะคะสำหรับคำตอบคือการรอคอยของคุณได้สิ้นสุดลงแล้วนะคะ การได้พบได้เจอกันอย่างแน่นอนนะคะ สุขสมหวังสิ่งที่รอคอยนะคะ โชคใหญ่ลาภใหญ่ก็เกิดขึ้นกับคุณได้อย่างแน่นอน อสังหาริมทรัพย์อะไรที่คุณต้องการนะคะ มรดกตกทอดอะไรต่างๆนานานะคะ การศึกษาการเรียนต่อโอเค คุณสำเร็จสมหวังขอบคุณคุณกองที่ห้ามากๆสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะคะ ยินดีด้วยนะ เราจะไปต่อกับคุณกองที่หกกันค่ะ คุณกองที่หกนะคะ สิ่งที่คุณคิดไว้หวังไว้จะเป็นยังไง มารีขอเช็คให้คุณ ขอเป็นตัวแทนในการเลือกไพ่ให้กับคุณนะคะ อืม The Hermit นะคะ อืม เฝ้ารออย่างมีความหวัง โอ้ The Chariot เกิดขึ้น สมหวังแน่นอนจ้า คำตอบคือ yes นะคะ หลังจากที่เราเฝ้ารอมาเนิ่นนานนะคะ แย่เฝ้ารออย่างมีความสุขนะคะ นั่นก็คือทำให้คุณสมหวังนั่นเอง สามารถดึงดูดความสุขความสำเร็จมาได้ คุณเก่งมากๆเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็พบกับมารีได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ คลิปนี้รวดเร็วมากๆเลย บ๊ายบายค่ะ